ในกรณีที่เรารายงานตัวในสำนักงานเขตเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าเรารายงานตัวทางออนไลน์เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราจำเป็นจะต้องไปรายงานตัวอีกครั้งหรือไม่นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามหลังไมค์นะคะ ที่ถามกันเข้ามานะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่ดีมากๆนะคะ บางคนอาจจะงงและสับสนว่ารายงานตัวไปแล้วจะต้องไปรายงานตัวอีกรอบหรือเปล่านะคะ เราต้องไปรายงานตัวอีกรอบนะคะ ที่สนามบินนะคะ ซึ่งขั้นตอนการรายงานตัวนะคะ เราจะรายงานตัวสองรอบนะคะ หนึ่งรายงานตัวที่สำนักงานเขตหรือแบบออนไลน์นะคะ รายงานแล้วครั้งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สองนะคะ เราต้องรายงานตัวที่สนามบินที่ Immigration อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันที่เราจะเดินทางนะคะ เราจะต้องไปรายงานตัวอีกครั้งหนึ่งที่นั่นนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เตรียมตัวนะคะจะรายงานตัวกลับไทยนะคะ ในกรณีที่ Over วีซ่านะคะ ให้เราไปรายงานตัวก่อนออกเดินทางนะคะ เตรียมความพร้อมให้กับตัวเองนะคะ เผื่อเวลาให้กับตัวเองนะคะ อย่างน้อย สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ ในการไปรายงานตัวที่ Immigration ที่สนามบินนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมความพร้อมให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวระวังมันจะตกเครื่องได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะได้มาทำเรื่องกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เตรียมตัวเตรียมความพร้อมให้พร้อมนะคะ ไปที่สนามบินนะคะ ไปรายงานตัว สี่ถึงห้า ชั่วโมงอย่างน้อยๆนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ ไปเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองนะคะ คือที่เขารายงานตัวที่สนามบินอีกครั้งก็คือเพื่อเขาที่จะตรวจสอบประวัตินะคะ อาชญากรรมต่างๆของเราอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีประวัติอะไรบ้างนะคะ เขาจะเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่มีอะไรก็คือสามารถนะคะ เช็คอินเสร็จก็คือเตรียมตัวขึ้นเครื่องกลับบ้านได้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ